ก็สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ท่านประธานนะครับHPSC นะตัวย่อ ครับ ยินดีขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่กิจจาและก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เปิดโอกาสให้ทางซัมซุงนะครับได้มีโอกาสที่จะมา แนะนำประชาสัมพันธ์บริษัท และก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของ การประกันชีวิตซึ่งผมคิดว่า
ไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มีบทบาทสำคัญมาก
ไม่แน่ใจ ไม่มี
มันเหมือนเป็นความจำเป็นหรือเหมือนเป็นปัจจัยที่5เลยทีเดียว ซึ่งก็ได้มีโอกาสที่จะมา
ดังแต่ว่าเสียงดังอยู่
แลกเปลี่ยนกันถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับ
เสียงดังอยู่
ผมใช้เวลาคงจะประมาณสัก30 นาที 30 กว่านาทีนี่นะครับ โอเค ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำบริษัทซัมซุงก่อน นะ หลายคนคงรู้จักว่าซัมซุงคงเป็นอะไรครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์นะฮะส่วนใหญ่ ซัมซุงจริงๆแล้วซัมซุงเนี่ย นี่คือผมที่มาของซัมซุงจริงๆแล้วเริ่มต้นเนี่ยนี่คือคุณลีเบงซอน ถ้าพูดถึงลีเบงซอนก็ในซัมซุงก็ถ้าสตีฟจ็อบส์ก็พูดถึง แอปเปิล นะครับ คุณลีเบงซอนเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งซัมซุงนะครับ ประวัติความเป็นมาของซัมซุงเนี่ยปี 2481 เนี่ยซัมซุงทำค้าข้าวก่อน นี่คือโรงค้าข้าวคือเริ่มต้นเนี่ยค้าข้าวก่อน นะตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่2ซัมซุงเลยแจกข้าวตอนนั้น เขาเรียกว่าเกิดปัญหาวิกฤตเหมือนกันนะครับซัมซุงก็ แจกข้าวปี 2481 เริ่มเปิดกิจการของซัมซุง ปี 2500 เนี่ยก่อตั้งบริษัทประกันชีวิตหลายคนคิดว่าจริงๆแล้ว ซัมซุงเนี่ยขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ค่อยมาขายประกันชีวิตจริงๆไม่
อืม
เขาเปิดประกันชีวิตก่อนเลย
อืม
ประกันชีวิตในปี 2500 2512 เนี่ย ก่อตั้งบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ 2517 ซัมซุง Heavy Industry นะครับ
อืม
แล้วก็ 2521 ครองตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้า 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ในเกาหลี
อืม
แล้วก็ 2523 เนี่ยลงทุนในพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับ แล้วก็ปี 337 เปิดรับความพึงพอใจครั้งแรกของโลกนะครับ มูลค่าแบรนด์ที่เป็นซัมซุงแบบเนี้ย 2.93 ล้านบาท มูลค่าแบรนด์อย่างเดียวนะ ยอดขายทั้งหมด 12 ล้านล้านนะครับ 2561 เนี่ยพนักงานมากกว่า 400,000 คนเหมือนกับบริษัทใหญ่ๆ บริษัท Apple Google ต่างๆ ที่ บริษัทใหญ่ๆในโลกนี้นี่คือซัมซุงทีนี้เรามาดูหมาจากอาณาจักรซัมซุงคือซัมซุงความยิ่งใหญ่ของซัมซุงเนี่ยมีทั้งหมดบริษัทในเครือ 26 แห่ง นะ แบ่งออกมาเป็นกลุ่ม 5 กลุ่มหลักๆธุรกิจหลักๆ กลุ่มที่1เนี่ยก็คือเป็นเบตเตอร์เล็ตกลุ่มสินค้าภายในประเทศเกาหลี ในกลุ่มที่2เนี่ย เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมหนัก ตัวเนี้ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าซัมซุงเนี่ยทำอุตสาหกรรมหนัก เรื่องแรกเลย ก็ทำตึกสร้างตึกเบิร์จคาลิฟาที่ดูไบ นี่ตึกเบิร์จคาลิฟาซัมซุงเป็นผู้สร้างนะแล้วก็ตอนที่ร.9วันพ่อแห่งชาติเนี่ยนะเขาติดธงชาติเนี่ย
คาลิฟา
ที่ตึกเบิร์จคาลิฟาเนี่ย
ตึกสูงที่สุดในโลก เปิดไฟเป็นสีธงชาติไทย
เป็นทั้งตึกเลย
เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ
ตอนนั้นเป็น
และวันชาติไทย
ถือว่าเป็นความ
เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา
ภาคภูมิใจของคนไทยเลย
บนเฟซบุ๊ก
ตึกที่สูงที่สุดในโลก
ปรากฏภาพถ่ายของตึกเบิร์จคาลิฟา
แล้วการสร้างตึกเบิร์จคาลิฟาเนี่ยมันไม่ได้สร้างง่ายๆนะ นี่สร้างโดยดาวเทียมเลยนะเพราะมันสร้างในทะเลทราย นี่จากยึดตึงสร้างดาวเทียมบนทะเลทรายเลย นี่ผมดูภาพพวกนี้โอ้เห็นได้น้อยมากนะครับ มีโคเรออน เนี่ยสร้างในทะเลทรายสร้างได้ยังไง และปัจจุบันนี้ยังไม่มีเขาเรียกว่าการทำลายสถิติเรื่องของ ตึกสูงที่สุดในโลกกำลังจะมี แต่ว่าไอ้ที่ใหม่นี้ซัมซุงก็เป็นผู้ประมูลด้วย นะ อันนี้ก็ตึกเบิร์จคาลิฟาที่เป็น สร้างโดยนวัตกรรมของซัมซุงตัวต่อมาซัมซุงสร้างอู่ต่อเรือ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย เรียกว่าเรือพีรูด
Far off the coast of Western Australia,
เป็นอู่ต่อเรือสร้างให้กับบริษัทเช ล
deep beneath the ocean,
นะ
lies a remote reserve of natural gas.
เรือนี้ใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน เรือพีรูดตัวนี้ เราเห็นเรือเฟอร์รี่ไหมเฟอร์รี่
And with that sound,
เรือเฟอร์รี่ ถือว่าใหญ่
Prelude steps out of the dry dock.
แล้ว ถ้าเราเทียบกับเรือพีรูดที่ซัมซุงเป็นผู้สร้างเนี่ย ถือว่าแบบเล็กเหมือนเด็กของเด็กเล่นเลย เดี๋ยวดูนี่เรือสร้างเนี่ยนี่เรือเฟอร์รี่เห็นไหมครับ สร้างให้กับบริษัทเชล นะ ความยาวของเรือลำนี้ตกอยู่ที่ประมาณ 1,600 ฟุต กี่สนามฟุตบอล
Amazing. It's very big.
ถ้าเทียบสนาม ฟุตบอลอยู่กับพันกว่าฟุต 1,600 กว่าฟุตเนี่ย
It's very impressive. It's a fantastic by
1,601 ฟุต ก็เทียบเป็นสนามฟุตบอลก็ประมาณ5สนามฟุตบอลติดต่อกัน คือมันใหญ่มาก
Fantastic, amazing,
นะ
unbelievable.
สร้าง เรือบรรทุกน้ำมันให้กับ
We made it. We are very proud of that.
บริษัทเช ล แล้วต้าน
We can say it in French.
พายุเฮอริเคน ระดับ 5 ด้วย
Fantastic.
นี่ก็ต้องใช้เขาเรียกว่า
It's a special moment for the Prelude team, and there to witness is a crowd of nearly 500 people.
นวัตกรรมในการสร้าง ที่ เยี่ยมยอดมาก ของซัมซุง นะครับ นี่คือเป็นเรือพีรูดที่ถือว่าเป็นใหญ่มากๆนะครับ นี่คืออุตสาหกรรมหนัก ตัวต่อมาที่ซัมซุงทำก็คือเรื่องของการบริการนะครับ อย่างเช่น โรงแรมนะศูนย์โรงพยาบาล สวนสนุก นะและอีกหลาย ๆ อย่างถ้าเคยไปเกาหลีเนี่ยจะเห็นได้ว่านะซัมซุงเนี่ยใหญ่มากนะครับนี่เราผลิตเรื่องของไอ้นี้ด้วยนะครับ วัคซีนด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มต่อมาที่เป็นกลุ่มของซัมซุงก็คือเทคโนโลยีที่หลายคนคุ้นเคยนะครับโทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ต้องยอมรับว่าในเรามีการทำสำรวจว่าประชาชนในประเทศไทยบ้านหลังหนึ่งๆต้องมีสินค้าซัมซุงอย่างหนึ่ง อย่างน้อยๆก็ต้องมีอย่างหนึ่งในบ้าน ไม่โทรศัพท์มือถือก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเตารีดพวกไอ้เครื่องซักผ้าอะไรทีวีตู้เย็นอย่างไรต้องมีอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับในบ้านหลังหนึ่งๆนะครับ ซัมซุง กลุ่มต่อมาก็เป็นกลุ่มบริการทางการเงินพวก life non-life นะประกันชีวิตประกันภัยต่างๆนะครับ นี่ก็พวกบริหารสินทรัพย์ต่างๆนะครับนี่เมื่อกี้รวมทุกธุรกิจตอนนี้ประกันชีวิตอย่างเดียว ปี 2500 ตั้งบริษัทประกันชีวิตชื่อดงบังไลฟ์ แล้วก็เข้าไปเป็นสมาชิกของซัมซุงกรุ๊ปก็คือจริงๆแล้วบริษัทประกันชีวิตคือพี่ใหญ่ของทุกบริษัทเลย เอาเงินประกันชีวิตไปต่อยอดทำอย่างอื่นนะครับในปี 2512 เนี่ย ถือหุ้นในบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ปี 2526 มีส่วนแบ่งการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี ปี 32 เปลี่ยนชื่อมาเป็นซัมซุงไลฟ์จากดงบังไลฟ์และปี 40 เนี่ยนะเปิดเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปี 40 ถึงวันนี้ก็ 26 ปี 27 ปีละ เข้ามาในปี 40 ที่ตอนที่เขาเปิดเสรีเรื่องของการประกันในปี 2554 เป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับ 13 ของโลกในโลกนี้มีหลายพันบริษัท ซัมซุงอันดับ 13 ของโลกและ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือคนที่ติดคุณวุฒิ MDRT MDRT คือมีรายได้ล้านขึ้นทั่วโลก ซัมซุงเป็นอันดับหนึ่งในปี 2555 และ 2560 รายได้1ล้านล้าน 6.5 หมื่นล้านบาท ปี 61 มีมูลค่าทรัพย์สิน 7.3 ล้านล้าน นี่คือซัมซุงนะครับผู้ถือหุ้นใหญ่ในประเทศไทยคือใคร สหพัฒนาพิบูลจำกัด ถ้าไม่รู้จักก็คือมาม่าพวกนี้นะครับนะแล้วก็ สรุปก็คือมีบริษัทในเครือ 26 แห่งใน 89 ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็ความมั่นคงในระดับ 3A นะครับแล้วก็ ยอดขายประมาณ 12 จุดล้านล้านในปี 60 นะครับสินทรัพย์ 25.57 ล้านล้านบาท นะครับสรุปก็คือมหาอาณาจักรซัมซุงทำอยู่ 4-5 เรื่อง 1 ไฟฟ้าการเงินส่งออกบริการต่อเรือเคมีและอื่นๆนี่คือความยิ่งใหญ่ของซัมซุงครับ และผมให้ดูหน้านี้ก็คือเวลาเราไม่รู้อะไรเราก็กดเข้าไปใน Google เพื่อหาข้อมูล แบรนด์ระหว่าง Google กับ Samsung เป็น 1-2 มาตลอดเลย แบรนด์ที่คนรู้จัก มากที่สุดในโลกนะครับ โอเคนี่คือประวัติคร่าวๆของ Samsung ว่าทำไม ถึง เข้ามาในประเทศไทยและเข้ามาทำอะไรและความยิ่งใหญ่หรือความเชื่อมั่นของคนนะกับบริษัทนี้เป็นยังไงโอเคทีนี้มาดูว่าทำไมคนถึงทำประกันชีวิตในหัวข้อต่อมา อันนี้เป็นเรื่องที่ พื้นมากประกันชีวิตเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยประมาณ200ปีแล้ว ในโลกนี้ประกันชีวิต300กว่าปีแล้วเกิดขึ้นมา ทำไมคนถึงซื้อประกันชีวิตวันนี้ผมอธิบายแบบเข้าให้ง่ายๆเข้าใจง่ายที่สุดนะประกันชีวิตปกติเป็นเรื่องยากเข้าใจยากแต่ผมอธิบายแบบให้ทุกคนเข้าใจเลยวันนี้ว่าทำไมคนถึงทำประกันชีวิตนะครับผมจะพูดถึงปัญหาของคนทั่วไปเลยปัญหาของคนทั้งโลกปัญหาของคนทั้งประเทศนี้นะคนทุกคนย่อมมีตัวนี้ครับคนทุกคนต้องมีรายจ่ายรายจ่ายของคนมีอะไรบ้างปัจจัย4บางคนผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนธนาคารการศึกษาลูกและอื่นๆนี่คือรายจ่ายทุกคนที่คนทุกคนต้องมี นะ มีไม่เท่ากันแต่ละครอบครัวบางคนครอบครัวละ10,000บางคน 20,000 30,000 บางคนมี 50,000 บางคนมีเป็นแสนแต่ที่แน่ๆทุกคนต้องมีรายจ่ายตัวนี้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับครอบครัวนั้นๆยกตัวอย่างนิดนึงน้องโทษนะค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับในครอบครัวทั้งหมด
เป็นแสน
เป็นแสนนะ คำถามคือ คำถามคือ
<laughs>
ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ต้องจ่ายประจำไหมครับ
ครับ
ถ้าไม่จ่ายได้ไหม
ไม่จ่ายได้ไหม
ไม่ได้ มีคนจ่ายแทนไหม ไม่มี
มี
คือแน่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 คนต้องจ่ายทุกคน นั่งอยู่ที่นี่ผมเชื่อมั่นว่ามีแน่นอนทุกคนรายจ่ายนี้ เมื่อมีรายจ่ายคนต้องมีอะไรครับ คนต้องมีรายได้ รายได้มาจากไหนรู้ไหมรายได้มาจากความสามารถของคนบวกด้วยเวลาที่ทุกคนมีเท่ากัน12 24 ชั่วโมงเท่ากันและเครดิตและความน่าเชื่อถือทั้งหมดนี้ทำให้เราทำงานได้เขาจ้างให้เราทำงานเพราะเรามีความสามารถ ถ้าเราไม่มีความสามารถเขาไม่จ้างให้เราทำงานแน่นอนเมื่อทำงานทุกวันทุกวันได้เงินเรียกว่ารายได้นำมาเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายอยู่ประจำเนี่ย ที่เหลือเอาไปเก็บฝากแบงก์หรือเอาไปลงทุน ถ้าชีวิตอยู่อย่างนี้ไม่มีปัญหาเลย หารายได้ได้มาทำงานได้ได้รายได้แล้วเอาไปจ่ายไม่เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นอย่างเช่นการเกิดอุบัติเหตุอย่างหนักหรือการเจ็บป่วยหนัก สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าและไม่บอกเราล่วงหน้าด้วยเราไม่รู้มาก่อนหรือแม้แต่เกิด พิการหรือทุพพลภาพ หรือแม้การจากไปก่อนวัยอันสมควร หรืออีกตัวหนึ่งก็คือทุกคนต้องมีแน่นอนคือความชราภาพหรือแก่ นี่คือปัจจัยหลัก เมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา เมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแสดงว่าความสามารถของคนถูกทำลาย เวลาในการทำงานหมดเลย ความเชื่อถือหมด ทำงานได้ไหมครับทำงานไม่ได้ เมื่อทำงานไม่ได้รายได้เป็นไง รายได้ไม่มี รายได้ไม่มีถามว่ารายจ่ายนี้หยุดไหม ไม่หยุดผ่อนบ้านผ่อนรถลูก รายจ่ายไม่หยุด เมื่อรายจ่ายไม่หยุดแต่รายจ่ายที่เพิ่มขึ้นค่ารักษาพยาบาลต่างๆเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นเป็นแสนละ รายจ่ายไม่หยุดรายได้หยุด โอเคนะเรามาดูเพราะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือผมแนะนำลูกค้าทุกคน ตอนที่ทำงานมีรายได้ เหยียบรายได้สัก 5-10% ของรายได้ เอามาฝากไว้เดี๋ยวสักครู่พี่กิจาก็จะบอกว่าแบบประกันเนี่ยแบบไหนยังไงนิดหนึ่ง แต่เจียดรายได้ของเรา100เอาเก็บ10 บาท100เอามาเก็บ5 บาทพอไม่ต้องมากไม่ต้องเอามาทั้งหมด เมื่อเอามาเก็บแบบนี้แล้วยกตัวอย่าง นะครับ ถ้าเก็บได้แบบนี้นะ ผมยกตัวอย่างถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างหนักเกิดขึ้น นี่อุบัติเหตุอย่างหนัก มีอะไรบ้างเราไม่รู้ล่วงหน้าเลย นี่อุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอดอย่างเช่นภาพนี้ เดี๋ยวนะ ภาพนี้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ภาพแบบนี้ใน Google เราไม่มีเลยเราบอกเราไม่ประมาทแต่คนอื่นประมาทนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ตลอดอุบัติเหตุอย่างหนักนะ นี่คดีแพรวา ในรถตู้คันนั้นนี่มีทั้งด็อกเตอร์มีทั้งคนที่มีความสามารถเยอะเลย เสียชีวิตเยอะเลยนี่คดีแพรวาคิดว่ายังคงจำได้และก็เครื่องบินตกวันทูโกที่จอดภูเก็ตเพื่อนผมหลังหัก เมียตาย ชาวเลิศจิตจำนงนี่เพื่อนรุ่นเดียวกันเลย นะนั่นเครื่องบินตกมีคนตายกับไม่ตายมีคนมีประกันและไม่มีประกันวันทูโกจ่าย5 ล้านยังไม่รู้พ้องกันยังไม่นี่เลยแต่คนบริษัทประกันเนี่ยจ่ายไปหมดแล้ว นะครับนี่คืออุบัติเหตุอย่างหนักแล้วเจ็บป่วยหนักล่ะครับ เจ็บป่วยหนักนี่สอวิกฤตในช่วงโควิดเนี่ยไม่มีที่นอนไม่มีเตียงนอนเลย นะ วิกฤตหนักแล้วถ้าเจอค่ารักษาพยาบาลแบบนี้แหละครับ บิลค่าใช้จ่ายนี้เมื่อที่20 กว่าปีที่แล้วนี่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เฉพาะค่ายาค่ารักษาอย่างเดียว800,000 กว่าบาทรวมแล้ว1.8 ล้านลองนึกดูถ้าเจอแบบนี้คือเป็นลมเลย และบิลแบบนี้มันก็ ถ้าดูใน Google โควิดรักษาอย่างเดียวเกือบล้าน นี่คือค่ารักษาพยาบาลต่างๆแบบนี้นะ นี่คุณหมอคนนี้ข้ามทางม้าลายนะ เดินรถตำรวจซิ่ง ชนคุณหมอกระต่าย เสียชีวิตเลย ตำรวจซิ่งรถบิ๊กไบค์ คุณหมอกระต่ายเสียชีวิต คุณหมอกระต่ายมีประกันไว้กับคุณแม่ 5.5 ล้านบาท เดินข้ามทางม้าลาย รถมาชนคุณหมอกระต่าย และถ้าเกิดพิการทุพพลภาพนะครับ ผมมีตัวอย่างผมคิดว่า หลายคนยังคงรู้จัก ผู้ชายคนนี้อโนชาวยอดบุตรเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ทันแต่ว่านี่อโนชาวยอดบุตรเป็นวิศวกรเป็นพระเอกหนังตุ๊กตาทอง สมัยก่อน คุณรู้ไหมพิการอุบัติเหตุแล้วนอนแบบนี้มา ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว ประมาณ40 ปี 30-40 ปี นี่ดังสมัยก่อนทั้งวิศวกรและเป็นดาราที่เก่งมากนะ นี่คืออโนชาวยอดบุตร พ่อแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กๆแล้วมาเกิดแบบนี้แม่ก็ต้องเลี้ยงคุณแม่อภัยยอดบุตรเลี้ยงอโนชาวมา แต่ถ้าสมมุติว่าเขามีประกันไว้ บริษัทประกันนะรับเลี้ยงดูเลยนะปีละ 10% 10% 10% แม่ยังไงก็ไม่ทิ้งเราอยู่แล้ว
มันใจหายแต่อีกใจหนึ่งเราก็ดีใจ
นี่คือ อโนชาวยอดบุตร
เราก็สบายใจว่าเออเขาไม่ทำอะไรแล้วเขาไปสบาย
ปัจจุบันเนี่ยเสียชีวิตแล้วพี่สาวแม่บอกว่าก่อนแม่ตายบอกว่าฝากน้องด้วยฝากน้องด้วย
และเขาไม่ได้ทรมานมากเลย ช่วงที่เขาป่วยคราวนี้วันเดียวนะคะ
ฝาก อโนชาวยอดบุตร
วันเดียวทุกทีเขาจะป่วยหลายวันนะคะก่อนที่เราจะส่งโรงพยาบาลทีละ
35 ปี ที่นอนเป็นเจ้าชายนิสัย นั่นคือพิการทุพพลภาพ นอนอย่างเดียว และถ้าเกิดจากไปก่อนวัยอันสมควร นี่บิ๊ก D2B เนี่ยพวกเราจำได้อยู่แล้ว ค่ารักษา12 ล้านดีที่บิ๊กช่วงนั้นเป็นดาราเก็บเงินเก็บทองพ่อแม่ไม่เดือดร้อน10 กว่าปีแล้วที่บิ๊กเสียชีวิต ปอทฤษฎีเจอยุงตัวเดียวไปเลย นี่ ยอดรักสลักใจนี่เป็นมะเร็ง จริงๆแล้วยังมีความสามารถมากตอนนั้น เพื่อนสีก็ไม่รอดเหมือนกัน สายันสัญญา นะ สายันสัญญาก็ไปเหมือนกันจาก โรคร้ายคือโรคมะเร็ง หลายคนที่เกิดโรคมะเร็งแหวน ก็ไปแต่คนหนึ่งที่ผมอยากให้ดูและมีคลิปสั้นๆแต่ขอให้ฟังนิดหน่อย คือคนนี้ผู้ชายคนนี้ อิทธิพลังกูลนะครับ อิทธิพลังกูลเนี่ยเจ้าของเพลงเก็บตะวัน และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆคำพูดภรรยาคำพูดของเขา นะ อิทธิพลังกูลนะ ดังมากในสมัยและรวยมากตอนนั้น ดูคำพูดของเขานิดหนึ่ง
นอน นอนโทรศัพท์หรือนอนอ่านหนังสืออยู่จำไม่ได้บนเตียงนะฮะ
นี่ตอนนี้เป็นระยะสุดท้ายแล้ว
ก็ นอนไปสักพักมันก็มีความรู้สึกว่าที่ก้นตอนนี้มันแฉะๆเหมือนมีน้ำเปียก
เรานอนอยู่แต่ก้นเราเองเรารู้สึกทำไมมันมีแฉะ
ๆฮะ
ครับ
เราก็เอี้ยวตัวดูเงี้ยเอี้ยวตัวดูปรากฏว่า มันก็มีสีแดงเต็มมาเลยคือเลือดเต็ม
เลือดไหลมา
เลือดเต็ม
ที่นอน
ที่นอนฮะ ก็ตกใจก็สะดุ้งก็ลุกขึ้นยืน พอลุกขึ้นยืนปั๊บเนี่ย ไอ้เลือดที่มันนองอยู่แล้วมันก็ไหลโจกลงมาเป็นแบบเหมือนท่อแตกเลย อย่างนั้นเลยไหล กลัวตายไหมครับ ผมว่าผมผ่านการกลัวตายไปแล้วนะ
ตอนไหน
ผ่านช่วงกลัวตายแล้วผมคิดว่า
ตอนไหนครับ
ช่วงกลัวตายของผมก็คือน่าจะเป็นช่วงแรกๆเลยที่ผมนอน อยู่แล้วผมยังไม่รู้ว่า ผมจะทำไงกับชีวิตผมจะทำไงกับ ลูกเมีย นะ ช่วงที่นอนคิดว่า ตัวเราเนี่ยโอเคผมก็ยังไม่ได้มีอะไรครบสิ่งทุกอย่างอย่างที่ ตั้งใจ แต่ผมก็ยังไม่ได้ว่า มีงานมีหลักฐานทำอะไรลูกก็ยังคนโตก็เพิ่ง14 ขวบคนเล็กเพิ่ง7 ขวบยังเรียนไม่จบ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมคิดมากที่สุด ถามกลัวตายไหมกลัวว่ากลัวถ้าเกิดเราตายตอนเนี้ย เขาจะอยู่กันยังไง ผมมีประกันชีวิตส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองมันช่วยอะไรไม่ได้เยอะ
นี่ลูกสามคน
ใช่ไหมฮะแต่ว่า ถามว่ากลัวตายนะโอเคช่วงนั้นน่ะกลัวไหมกลัวกลัว กลัวในช่วงนั้นแล้วผมก็พยายามจะทำยังไงแล้วเราจะทำยังไง เราต้องอยู่ ไม่รู้แหละมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราต้องทำใจเข้มแข็งเพื่อให้มันอยู่ ให้มันรอดให้มันรอดเพื่อให้เราดูแลให้ตรงนี้ให้เสร็จสิ้นก่อน แล้วค่อย มันจะเป็นไงก็ช่างมันละ ในช่วงนั้นเป็นยังไงมันผ่านช่วงนั้นแล้ว
ทุกวันนี้
ของผมแล้ว
นี่ทำอะไรบ้าง
ก็ทั้งคีโมทั้งฉายแสง
คีโมก็ทำฉายแสงก็ทำท่านโทษนะครับเพราะว่ามันแพงมากใช่ไหมครับทำพวกนี้
หมดตัวไปเลยฮะหมดตัวเลยเรียกว่า
คีโมนี่เข็มนึง51,200 บาท
50,000เท่าไหร่นะ
51,200 บาท อันนั้นคือยาตัวหนึ่งการให้คีโมครั้งหนึ่งอาจจะมียาอีก 2-3 ชนิด อันนี้หนึ่งชนิดนะคะที่แพงที่สุดในที่ยกตัวอย่างว่าที่พี่อีเคยได้รับนะคะแล้วก็ในการให้หนึ่งครั้งเนี่ย มี 7-8 หมื่นบาท
ฆ่าตัวตายนะ
เจ๊บอกเขาว่า หนูเลี้ยงลูกไม่ได้ค่ะ พี่ต้องอยู่รับผิดชอบกับหนู
เนี่ยมันยังมีคลิปแต่ว่าผมเอาสั้นๆแล้วกันเนี่ยนี่คือปัจจุบันนะครับ นี่คือหลังจากอิทธิไปแล้ว
เจี๊ยบ ตอนนี้ลำบากไหม
นะ คือ
ก็ลำบากค่ะ
เลี้ยงลูกคนเดียวไปขายข้าวเหนียวไก่ทอด และบ้านต้องประกาศขาย
ทำอะไรกันอยู่บ้าง
สรุปก็คือนะผมเปรียบเทียบสองครอบครัวให้เห็นเลย ว่าครอบครัวนี้อันนี้เป็นลูกค้าของบริษัทเราเหมือนกันที่อยู่ที่ชลบุรีไม่ได้รวยเหมือนอิทธินะ แต่ว่าเขาซื้อประกันโรคมะเร็งไว้ ตกประมาณทั้งหมด5 ล้านกว่าบาทมีลูก3 คนเหมือนอิทธิเลยแต่อิทธิมีประกันหลักแสน หลักน้อยมากคุณเข้าใจไหมผมเนี่ยผมทำประกันมา31 ปีเนี่ยผมเข้าใจเลยเวลาผมไปคุยกับคนมีตังค์ก็บอกว่าเฮ้ยคุณไม่สนใจหรอกประกันผมมีแล้ว อิทธิมีตั้ง20เสีย10 ล้าน หมดตัวเลยนี่สองครอบครัวครอบครัวนี้รับรองเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเหมือนกันแต่มีเงิน5 ล้าน ครอบครัวนี้ลูกอิทธิไม่ได้เรียนเลย อันนี้ เช็คข่าวดูได้เลย มีประกันน้อยมาก เพราะอะไรเขาถือว่าเขามีตังค์ แต่ แน่นอนก็คือเรื่องพวกนี้มันเรื่องที่เกิดขึ้นเราเห็นแล้วโรคมะเร็งเป็นโรคร้ายที่สุด สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องเจอ อุบัติเหตุอย่างหนักเจ็บป่วยหนักหรือทุพพลภาพ หรือการจากไปแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเจอแน่นอนคือการแก่ ทุกคนต้องแก่ ทุกคนต้องแก่ครับ ประเทศไทยติดอันดับ 3 ของเอเชียที่คนแก่มากที่สุด มีคนแก่มากที่สุดนะครับแต่ สิงคโปร์กับญี่ปุ่นเป็นไงรวยกว่าประเทศเราแน่นอน ประเทศเราเลยมีคนแก่มากมายที่ถูกทอดทิ้ง
มาดูข่าวสะท้อนสังคมกันหน่อยนะคะเป็น
เพราะ
ครับ
ข่าวสะท้อนของผู้สูงอายุเกิดขึ้นในอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะคะมีคุณยายท่านหนึ่งอายุกว่า
ประเทศเราไม่ร่ำรวยเหมือนประเทศญี่ปุ่นและประเทศสิงคโปร์ และคนก็อายุยืนขึ้น
90 ปีแล้วค่ะ
นี่
ครับ
อาศัยอยู่ในบ้านคนเดียวนะคะซึ่งสภาพบ้านก็ค่อนข้างผุพังนะคะและคุณยายก็สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ทีนี้คุณยายอยู่บ้านหลังเนี้ย
และมีคนแก่ถูกทอดทิ้ง มากมายครับ นี่ถูกทอดทิ้งนี่คนที่ถูกทอดทิ้ง
ลำพัง 20 ปี
นะมากมายตอนนี้ข่าวสารเยอะแยะเลย
20
และที่สำคัญคนอายุยืนนะครับ นี่คนที่อายุยืนมากคือจังหวัดนครศรีธรรมราช คนที่มีอายุเกิน100ปีมีตั้ง189คน เยอะทีนี้พอแก่แล้วเป็นไง ชีวิตประมาทไม่ได้เลยนี่เมียทูตนะ นี่เศรษฐีนีนะ แก่แล้วเป็นยังไงยิ่งอยู่นานยิ่งเป็น ปัญหาเลย ดู นี่สัว หลังจากเกษียณ 10,000 บาทนะค่าใช้จ่ายเดือนละ 10,000 บาทต่ำสุดเลยนะ ถ้าอยู่10ปี60เป็น70ปีต้องมีเงิน 1.4 ล้าน ถ้าอยู่ไป15ปี 2.4 ล้านถ้าอยู่ไป20ปี 3.6 ล้านถ้าอยู่ไป25ปีคืออายุ85ปีต้องมีเงิน5ล้านนี่คือเดือนละ 10,000 แล้วถ้าเดือนละ 20,000 30,000 40,000 50,000นะครับ นี่คือเรื่องที่น่ากลัวที่สุดกว่าเรื่องการตายเสียอีกคือเรื่องการอยู่แล้ว เป็นภาระแก่คน เพราะฉะนั้น พูดแหล่งรายได้ของผู้สูงอายุมาจากไหนมาจากต้องพึ่งพิงผู้อื่นหรือต้องยังคงทำงานหนักต่อไปอายุ60 70 80 แล้ว นะครับ เพราะนั้นประกันชีวิตคืออะไร ประกันชีวิตก็คือนะเงินสดก้อนหนึ่ง ที่เตรียมวาง ไว้ให้กับตัวเองหรือคนข้างหลังเด็กๆเหล่านี้ ดูสายตาเขาสิ เขาไม่รู้อิโนอิเนสิ่งที่เขาอยากก็คือเขายังต้องมีความหวังวันหนึ่งถ้าหัวหน้าครอบครัวไม่ได้กลับบ้านอะไรเกิดขึ้น วันหนึ่งเราขับรถแล้วเราไม่ได้กลับบ้านอะไรเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่เด็กๆพวกนี้ ต้องการก็คือความหวังความฝันเขาอยากได้เรียนหนังสือเขาอยากมีอนาคตที่ดี นะครับ เขาอยากรับปริญญาของพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่หัวในหลวง รั กาลที่ 9ทุกอย่างนะนี่คืออนาคตของประเทศเรา ถ้าพ่อแม่อยู่หัวหน้าครอบครัวอยู่ไม่เป็นปัญหาเขาไม่ลำบากแน่นอนแต่ถ้าเกิดหัวหน้าครอบครัวจากไปเด็กๆเหล่านี้ต้องมาขายพวงมาลัย นะเด็กๆเหล่านี้ต้องดิ้นรนทำงานต้องทำงานอย่างหนักนะ10 ขวบ 5 ขวบเงิน10 บาท 20 บาทมันเป็นเงินเล็กน้อยสำหรับเราแต่มันยิ่งใหญ่สำหรับเด็กๆพวกนี้เลยครับ ทุกๆท่าน นะเพราะฉะนั้น นี่คือ สิ่งหนึ่งผมอยู่ในธุรกิจนี้มาหลายปีผมได้มีโอกาสหยิบมอบเช็คเงินสดแบบนี้ให้กับลูกค้าหลายต่อหลายครอบครัวด้วยกันนี่ของคุณนี้ก็ของคนนี้พวกเรารู้จักอยู่แล้วคนดัง นะนี่คือภรรยาแกเนี่ยสสเรวัต
โกน้อยโกน้อย สนามยิงปืน
นะ คือตอนนั้นที่ผมได้มีโอกาส มอบเช็คสินไหมแบบนี้ให้กับแม่ม่ายและเด็กกำพร้าและหลายๆครอบครัวที่บริษัทเรามอบเช็คอย่างเช่นนะ อย่างเช่นนี่ลูกค้ารายนี้9 ล้านกว่าบาทอันนี้บริษัท ทำกับบริษัทของเราไอ้นี้ ทำประกันมา8 เดือน 8 เดือน เป็นมะเร็งเสียชีวิต บริษัทจ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์ก็คือแม่ม่าย นี้จำนวน25 ล้านบาท นี่คือซื้อประกัน8 เดือนไม่มีใครคิดว่ามันจะต้องตายนะ แต่มะเร็งคือโรคร้ายอยู่แล้วนี่คือนี่ DCO เป็นผู้บริหารบริษัท สูงสุดก็เป็นผู้มอบ ให้นะครับเพราะนั้น ประกันชีวิตผมให้ดู4ภาพนี้แล้วจบละ ง่ายที่สุดเข้าใจเลยว่าทำไมคนต้องทำดูตรงนี้ นี่คือภรรยาและลูกบ้านรถ นะ ทุกอย่างเหมือนผู้ชายคนนี้เป็นผู้แบกภาระรายจ่ายเดือนละหลายหมื่นบาท รายจ่ายเดือนละหลายหลายหมื่นบาทเหมือนผู้ชายคนนี้เป็นผู้ที่แบกภาระ อยู่ถ้าชีวิตอยู่อย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเกิดชายคนนี้เดินสะดุดและล้มลงล่ะ คนที่มาแบกภาระเรื่องนี้คือใคร ก็คือภรรยา ทำงานสองคนยังไม่พอจ่ายเลยกับทำงานคนเดียวไหวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ นี่ ดีไหมวันนี้เจียดรายได้บางส่วน 5-10% ของรายได้มาเอาไหมกับบริษัทประกันชีวิตซัมซุงก็ได้กับพี่กิจจาก็ได้นะ 5-10% ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม เหมือนกับทำงานหนักมากยิ่งขึ้นลดรายจ่ายบางตัวลงบางคนสูบบุหรี่เดี๋ยวนี้ส่งเป็นร้อยแล้ว นะบางคนดื่มเหล้านู่นนี่นั่นลดรายจ่ายบางตัวลงนะทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมชีวิตอยู่เหมือนเดิมเลยหากวันหนึ่งวันใดเกิดชายคนนี้เดินและสะดุดล้มลงคนที่มาแบกภาระเรื่องนี้ แทนที่จะเป็นภรรยากลับเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิต หรือว่าเงินสดก้อนหนึ่งเหมือนที่ผมให้ดูภาพที่เรามอบเช็คเคลมให้กับแม่ไม้และเด็กกำพร้าเด็กพวกนี้ก็จบเรียนหนังสือได้บ้านไม่ต้องถูกยึดรถไม่ต้องถูกยึดคุณพ่อคุณแม่เราก็ยังสามารถดูแลได้ นี่คือง่ายสุดคำว่าทำไมคนหลายคนถึงซื้อประกันชีวิตกัน ไม่ได้ซื้อเพราะความเกรงใจ แต่เขาเพราะเขาเข้าใจป้องกันนะว่าที่เหตุผลแบบนี้เพราะว่าเราต้องศึกษาและเรียนรู้ประกันชีวิตขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลังเหมือนกับแบงก์เลยบริษัทประกันชีวิตมั่นคงกว่าธนาคารอีกปัจจุบัน เพราะ สมมติคนมีเงินเรามีเงินสัก10 ล้านฝากไว้ธนาคารเดียวถ้าแบงก์นั้นล่มขึ้นมาปั๊บเงินเราหายไป9 ล้านเหลือ1 ล้าน ต้องไปฟ้องร้องเอาเอง บริษัทประกันชีวิตขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลังและรัฐบาลก็เป็นผู้ค้ำประกันทั้งหมดเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือ ประกันชีวิต ทำไมคนถึงทำประกันชีวิต ประกันชีวิตคืออะไร บางคนซื้อทุนประกันเบี้ยประกันเป็นแสนๆเป็นล้านล้านบาท นะครับ และบริษัทซัมซุงเป็นยังไง ก็โอเคก็ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากๆ วันนี้ที่ให้ทางบริษัทได้มีโอกาสมาแนะนำว่าประกันชีวิตคืออะไร และทำไมคนถึงซื้อประกันชีวิต และซัมซุงเป็นยังไงอัน